ประเทศอะไรไม่มียุง ประเทศอะไรไม่มีทหาร ไอซ์แลนด์ ไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ ไอร์แลนด์ หรือมันคือประเทศเดียวกัน สวัสดีค่ะ โบนะคะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โบก็จะมาพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศไอซ์แลนด์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะกำลังสงสัยนะคะ หรือว่าสับสนว่าประเทศไอซ์แลนด์กับประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมันคือที่เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันเลยค่ะ ในแผนที่นี้นะคะ ก็จะเห็นว่าประเทศไอซ์แลนด์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนประเทศไอร์แลนด์อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าประเทศไอซ์แลนด์กับประเทศไอร์แลนด์นั้นไม่ใช่ประเทศเดียวกันนะคะ ซึ่งที่โบอยู่นี้ก็คือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าโบจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศไอซ์แลนด์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มียุงค่ะ ที่บ้านเราบินว่อนเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าหลาย ๆ ประเทศในเขตเมืองหนาวเนี่ยนะคะเขาจะมียุงกัน แต่ที่นี่ไม่มีนะคะทำไมถึงมันไม่มียุงเลยที่เนี่ย เป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าสภาพอากาศของที่นี่นะคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นโชคดีของโบไปค่ะ ไม่ต้องมาคอยตบยุงด้วยค่ะ 2. ประเทศไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียและอเมริกาเหนือ ซึ่งประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการระเบิดของภูเขาไฟ ตั้งแต่เมื่อ 18 ล้านปีก่อนโน้น ซึ่งนานมาแล้วนานมากๆเลย ซึ่งดังนั้นมันก็เลยทำให้สภาพภูมิประเทศของประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยงดงามและมีเอกลักษณ์ 3. ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ มีเนื้อที่ราวๆประมาณ 103,000 ตารางกิโลเมตร เทียบกับเกาะอังกฤษนะคะ ก็มีพื้นที่เกือบเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าประชากรของประเทศไอซ์แลนด์มีเพียงแค่ประมาณ 330,000 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งที่เกาะอังกฤษนะคะ ก็มีประชากรประมาณ 55.98 ล้านคน ซึ่งข้อมูลที่บอกว่า 55.98 ล้านคนเนี่ย เป็นข้อมูลเมื่อปีพศ 2561 นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า ว้าว Amazing มาก ๆ เลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเนื้อที่ประมาณเท่าๆกับเกาะอังกฤษเลย แต่ว่ามีคนที่น้อยกว่าเกาะอังกฤษมาก ๆ เลยนะคะ 4. พลังงานกว่า 99%ของที่ใช้ในประเทศนะคะ มาจากเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าพลังน้ำ ความร้อนใต้แสงพิภพ เออ ไม่ใช่นะคะ ความร้อนใต้พิภพที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ในการอาบน้ำร้อนเนี่ย เราก็จะแบบอาบได้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะอาบนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมาจากแหล่งน้ำร้อนธรรมชาตินะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่ตั้งของประเทศนะคะ ที่มีภูเขาไฟที่สำคัญนะคะ ยังมีน้ำพุร้อนมากกว่า 600 แห่งอีกด้วยค่ะ ซึ่งมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือบลูลากูนค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เคยมาไอซ์แลนด์หรือว่าอยู่ที่ไอซ์แลนด์หรือว่าอยากจะมาไอซ์แลนด์ซึ่งทุกคนต้องรู้จักที่นี่นะคะบลูลากูนเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบยอดฮิตมากๆของประเทศไอซ์แลนด์นะคะบลูลากูนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทะเลสีฟ้านะคะ แต่ว่าคุณจะรู้หรือเปล่าคะว่านี่มันคือแหล่งปล่อยน้ำเสีย แต่ว่าเป็นน้ำที่สะอาดแล้ว เป็นน้ำสะอาดจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งได้รับน้ำมาทำให้เดือดด้วยความร้อนของลาวา เพื่อปั่นไฟ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้ลงแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยน้ำลงมาที่บลูลากูนนี้อีกทีนะคะ มันเป็นน้ำสะอาดค่ะทุกคนค่ะโอเคง่ายๆเลยนะคะเนี่ยคือน้ำเสีย ที่เขาปล่อยมาจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ว่ามันคือน้ำสะอาดโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปเลยค่ะมาต่อกันที่ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีทหารนะคะคือไม่มีกองทัพค่ะซึ่งมันขัดแย้งกับความคิดที่ว่าประเทศที่สงบสุขจะต้องมีกองทัพทหารที่แข็งแกร่งใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่ไม่มีค่ะแต่ว่าดันติดอันดับที่ว่าเป็นประเทศที่มีความสงบสุขที่สุดในโลกเมื่อปี 2016 นะคะ 7 ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศแรกที่มีผู้นำรัฐเป็นเพศหญิงที่ได้รับการเลือกตั้งมานั่นก็คือคุณวินดิตฟินบ็อกกัดดอติ และแน่นอนค่ะในปี 2009 ประเทศไอซ์แลนด์ก็เป็นประเทศแรกอีกนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีเป็น LGBT นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มรักเพศเดียวกัน โดยที่เขาเองก็เปิดเผยตัวตนด้วยนะคะนั่นก็คือคุณโจฮันนาซิงกูดาดรอตินั่นเองนะคะก็เหมือนในรูปนี้เลยนะคะซึ่งประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยมีความเท่าเทียมกันมากๆเลยนะคะ8นะคะที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะไม่มีนามสกุลที่สืบทอดกันมานะคะแต่ว่าจะใช้ชื่อพ่อชื่อแม่มาเป็นนามสกุลแทนนะคะคืออย่างเช่นถ้ามีลูกชายคือถ้าสมมุติว่าโบมีลูกชายใช่ไหมคะลูกชายของโบก็จะมีชื่อสมมุติว่าโบตั้งชื่อลูกชายของโบว่า น้องก้องแก๊งนามสกุลของน้องก้องแก๊งก็ต้องเป็นชื่อของพ่อน้องก้องแก๊งนะคะนั่นก็คือ ก้องแก๊งฮินริกซันอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นลูกผู้หญิงโบก็จะอาจจะตั้งชื่อสมมติว่าโบมีลูกผู้หญิงสมมุติว่าโบมีลูกผู้หญิงโบตั้งชื่อว่าน้องกุ้งกิ้งก็จะเป็น สำหรับนามสกุลลูกผู้หญิงของโบก็จะเป็นน้องกุ้งกิ้งฮินริกดอติดประมาณนี้นะคะคนค่ะซึ่งไม่มีนามสกุลนะคะไม่มีการแบบสืบทอดนามสกุลมีแค่เอาชื่อพ่อหรือว่าชื่อแม่นะคะมาต่อด้วยซันหรือว่าดอตินะคะแล้วแต่เพศของลูกซึ่งดังนั้นเนี่ยคนที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีชื่อที่เหมือนกันนามสกุลเหมือนกันนะคะดังนั้นก็อย่าแปลกใจนะคะเวลาที่เราเห็นคนนั้นนามสกุลเหมือนคนนี้คนนี้นามสกุลเหมือนคนนั้นนะคะเพราะว่าเขาใช้ชื่อพ่อชื่อแม่ของเขาแล้วก็มาต่อด้วยซันหรือว่าดอติแทนนะคะอย่างเช่นแฟนโบนะคะก็เป็นจอห์นสันใช่ไหมคะซึ่งนามสกุลเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเราไม่ใช่ญาติกันนะคะเพียงแต่ว่าพ่อเราชื่อเหมือนกันเฉยๆค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ 9 เมื่อคุณอยากจะส่งจดหมายให้ใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ที่อยู่ชัดเจนนะคะแต่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะคะเพียงแค่คุณเขียนชื่อเขาให้ถูกต้องนะคะแล้วก็วาดแผนที่คร่าวๆนะคะจดหมายก็สามารถไปส่งถึงได้อย่างปลอดภัยนะคะนอกเมืองนะคะไม่ใช่ในเมืองนะคะเพราะว่าที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยประชากรมันน้อยใช่ไหมคะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าโบอยากจะส่งไปนอกเมืองนะคะอยากส่งจดหมายไปนอกเมืองโบก็สามารถจะเขียนแค่แผนที่คร่าวๆแล้วก็เขียนชื่อให้ถูกต้องนะคะแล้วก็วาดแผนที่แบบน่ารักน่ารักนะคะจดหมายก็จะส่งไปถึงคนที่เราอยากจะให้จดหมายส่งไปถึงได้นะคะคือมันแบบ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ 10 เลยนั่นคือที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ มีพิพิธภัณฑ์กระปูที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งในพิพิธภัณฑ์กระปูเนี่ยนะคะเขาก็ได้รวบรวมกระปูของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยนะคะ มากกว่า 280 สายพันธุ์นะคะ ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะคะ ซึ่งไว้เมื่อไหร่ที่โบมีโอกาสนะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูค่ะ 11 เลยนั่นก็คือที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยไม่มีแมคโดนัลล์นะคะ เรามีแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ของแมคโดนัลล์อย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจเมื่อปี 2009 นะคะ ก็เลยทำให้แมคโดนัลล์เนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะอยู่ต่อที่ประเทศไอซ์แลนด์ได้ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องม้วนเสื่อกลับไปนะคะ จนทุกวันนี้ที่ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีแมคโดนัลล์ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โบแบบ ค่อนข้างจะแบบอยากให้เขากลับมามากๆเลยนะคะ 12 เลยนั่นก็คือที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยประชากรเขามีน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีแอปพิเศษที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่เป็นญาติกันเนี่ยนะคะ ไม่ได้แต่งงานกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแอปเนี่ยนะคะก็จะสามารถแบบว่าสืบเชื้อสายเราไปได้จนถึงแบบขั้นบรรพบุรุษเราเลยทีเดียวนะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยคนแทบทุกคนเขาก็จะมีแอปนี้ไว้นะคะ ป้องกันการแบบ เดทกับญาติของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องที่ 13 นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยมันแค่ชื่อมันก็บอกแล้วว่าประเทศไอซ์แลนด์ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันจะต้องหนาวมากแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเมืองอย่างเมืองนิวยอร์กแล้วนะคะ เมืองหลวงไรเกยาวิกที่โบอยู่เนี่ยนะคะ มันยังมีสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่าเมืองนิวยอร์กนิดหน่อยด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็ถือว่ามันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า มันเพียงแค่แบบชื่อว่าไอซ์แลนด์อย่างเงี้ยนะคะ และเมื่อปี 2016 นะคะ ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกที่ประสบความสำเร็จที่ประชากร 100% นะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะเนี่ยเป็นประเทศแรกเลยนะคะ ที่ประชากรทุกคนในประเทศเนี้ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ มันว้าวมากเลยใช่ไหมคะ คือว่าตั้งแต่ปี 2016 แล้วอะประชากรทุกคนในประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ต 100% 15 นะคะ ภาษาไอซ์แลนดิกเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าประชากรของที่นี่มันน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นรูปแบบของการใช้คำพูดรูปแบบของการใช้ประโยค มันก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งภาษาไอซ์แลนดิกนี่ก็เป็นแบบว่าเป็นภาษาที่แบบคงเดิมมาตั้งนานยาวนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็พูดยากมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบก็เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าโบมีโอกาสโบก็จะมาทำคลิปในการพูดออกเสียงภาษาไอซ์แลนดิกให้ฟังนะคะ 16 ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่รักการอ่านมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดเขียนยอดตีพิมพ์หรือว่ายอดจำหน่ายหนังสือต่อประชากรเนี่ยเป็นยอดที่แบบว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ และที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนั่นก็คือ 1 ใน 10 ของประชากรจะตีพิมพ์หนังสือเป็นของตัวเอง 1 เล่มต่อปี ซึ่งถ้าเทียบกับโบแล้วนะคะ โบเนี่ยอ่านหนังสือ ไม่ถึง 1 เล่มต่อปีเลยมั้งค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะและนี่ก็เป็น 16 เรื่องที่น่าสนใจของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ก็หวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็จะได้รู้จักกับประเทศไอซ์แลนด์มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย